เรื่องราวที่น่ากลัวญาติชาวจีน
ครึ่งญี่ปุ่น มีญาติมากมายในประเทศจีน และทุกครั้งที่ฉันไปจีนก็มักจะมีงานเลี้ยงเสมอ เพราะฉันไม่เข้าใจภาษางานเลี้ยงจึงน่าเบื่อสำหรับฉัน เมื่อฉันกลับไปที่ห้องคนเดียว ฉันพบว่าป้าของฉันถูกมัดอยู่ในห้อง ห้องกระจัดกระจายมีมีดทำครัวตกอยู่บนพื้น เมื่อฉันแกะเชือกที่มัดป้าออกป้าดูเหมือนถูกทำร้าย แต่ชีวิตของเธอน่าจะปลอดภัย ฉันอยากจะเรียกตำรวจ แต่ฉันไม่เข้าใจภาษา ฉันสับสนแล้ววิ่งออกไปข้างนอกเพื่อขอความช่วยเหลือ นอกบ้านมีชายใจดี สวมหมวก และเสื้อเชิ้ตตะลายตาราง ฉันอยากจะขอความช่วยเหลือ แต่ฉันไม่เข้าใจภาษาชายคนนั้น พูดประมาณว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉันไม่เข้าใจภาษา ฉันจึงพูดว่าขอบคุณ แล้ววิ่งไปหาญาติคนอื่น ฉันไปถึงบ้านญาติ และขอให้พวกเขาเรียกตำรวจ ฉันรู้สึกโล่งใจเมื่อตำรวจมาถึง เมื่อตำรวจถามว่าคนร้ายเป็นใคร ป้าของฉันตอบว่าชายสวมหมวกและเสื้อเชิ้ตตะลายตาราง ถ้าฉันพูดภาษาจีนได้ ชีวิตของฉันอาจจะไม่อยู่รอด